สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการพูดถึงภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่าหุ่นพยนต์ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราทุกคนนะครับน่าจะมีโอกาสได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้ตั้งแต่วันที่ 9 มีนาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับแต่ว่าทางภาพยนตร์เนี่ยหลังจากที่ฉายรอบสื่อไปแล้วจู่ๆภาพยนตร์เนี่ยก็ได้มีการถูกเลื่อนออกไปโดยที่ไม่มีกำหนดนะครับแต่วันนี้ผมมีข่าวดีจะมาแจ้งให้ทุกคนได้รับทราบว่าณปัจจุบันหุ่นพยนต์กำลังจะให้เราเนี่ยได้รับชมกันหลังจากที่ไปแก้ไขเนื้อหาและมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างเดี๋ยวเราไปพูดไปคุยกันในวันนี้นะครับแต่ก่อนอื่นนะครับผมจะขอย้อนไปพูดถึงเหตุผลที่ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยได้ถูกเลื่อนฉายไปด้วย 6 สาเหตุนี้นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยคาดว่าทางภาพยนตร์ได้มีการแก้ไขไปแล้วเพราะว่าหนังในตอนแรกได้ถูกตั้งเรทฉายเนี่ยไว้ที่ช20 แล้วก็ให้ตัด 6 เนื้อหานี้ออกไปนะครับขออนุญาตหยิบยกภาพจากเพจจัดดูอิตนะครับสาเหตุที่1นั่นก็คือตัดฉากชื่อวัดเทพหุ่นพยนต์ออก 2. ฉากที่เณรนั้นชกต่อยกันในผ้าเหลืองและตัดคำหยาบให้น้อยลง 3. ตัดฉากคลุกอาหารเหมือนรังแกให้เด็กที่มีชื่อว่าเต้นั้นทานซึ่งในเรื่องเนี่ยเต้เขาเป็นเด็กพิเศษนะครับฉากที่ทำแบบนี้กับเด็กพิเศษอาจจะดูรุนแรงไป 4. ตัดฉากที่เนนั้นกอดผู้หญิงในฉากต่อสู้ซึ่งฉากนี้เนที่ไปกอดผู้หญิงเนี่ยเพราะว่าเนเป็นลูกของผู้หญิงคนนี้นะครับ 5. ตัดฉากท่องศีลข้อ 2 ในขณะที่กำลังฆ่าคนที่ขโมยของ 6. มีข้อสังเกตว่าพระหรือเณรในเมืองไทยต้องโกนคิ้วแต่ทั้งเรื่องไม่มีพระหรือเณรนั้นโกนคิ้วออกเลยซึ่งสาเหตุที่ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับได้เรทช20เนี่ยทางคณะกรรมการเนี่ยเขาได้มองว่าภาพยนตร์เรื่องนี้มีเนื้อหาที่เป็นบ่อนทำลายขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีงามของประชาชนหรืออาจกระทบต่อความมั่นคงของรัฐและเกียรติภูมิของประเทศไทยซึ่งนี่คือเหตุผลนะครับผมที่ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยได้ถูกเลื่อนออกไปเพื่อไปแก้ไขเนื้อหานะครับซึ่งข่าวการเลื่อนฉายเนี่ยได้ประกาศออกมาก่อนภาพยนตร์ฉายเพียงแค่1วันเท่านั้นนั่นคือวันที่8นะครับและวันที่9เนี่ยเราก็ไม่ได้รับชมกันนั่นเองและปัจจุบันนี้นะครับในวันที่ 27 มีนาคมทางเพจหุ่นพยนต์นะครับผมได้มีการอัปเดตข้อมูลเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากได้มีการแก้ไขเนื้อหาและได้มีการเปลี่ยนชื่อเรื่องนะครับจากหุ่นพยนต์เนี่ยกลายมาเป็นเรื่องปลุกพยนต์ซึ่งการแก้ไขเพื่อเปลี่ยนชื่อเรื่องให้ได้เข้าฉายเราควรจะได้เห็นเคสนี้นะครับจากในเรื่องอาบัติที่เปลี่ยนมาเป็นอาปัตและตัดเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมออกนะครับจึงได้เข้าฉายและหุ่นพยนต์นี้จากเรทช20ก็ได้เปลี่ยนมาเป็นเพียงแค่เรทน18บวกเท่านั้นนะครับก็ถือว่าจะได้มีคนเนี่ยเข้าไปรับชมได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมเพราะว่าทางโรงหนังเนี่ยน่าจะมีการตรวจบัตรก่อนที่จะเข้าไปรับชมเรื่องนี้นะครับและกำหนดฉายเนี่ยอยู่ที่ 12 เมษายนนี้นั่นเองฉากบางฉากเนี่ยอาจจะตัดทิ้งกันไปได้นะครับผมแต่คิ้วของเณรและพระเนี่ยผมคิดว่าทางทีมผู้สร้างเนี่ยน่าจะมีการเซ็นเซอร์เอานะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยต้องยกถ่ายกันใหม่ทั้งเรื่องเลยทีเดียวคงไม่ทันนะครับถึงแม้ว่าเนื้อหาบางส่วนจะได้ถูกตัดทิ้งไป เราเนี่ยไม่ได้ดูเนื้อหาเต็มๆเหมือนใครหลายๆคนที่ได้ดูในรอบสื่อแล้วอันนี้อิจฉาหลายๆคนที่ได้ดูรอบสื่อเลยนะครับเพราะว่าเขาจะได้ดูเวอร์ชันเต็มๆที่ไม่ได้ถูกตัดทิ้งอะไรไปแต่ก็ถือว่าหนังสยองขวัญเนี่ยมีให้เราได้รับชมในทุกๆสัปดาห์เลยต่อเนื่องกันต่อจากนี้นะครับผมในวันที่30มีนานี้ก็แสงกระสือภาค2ครับถัดไปก็ในวันที่6เมษายนบ้านเช่าบูชายัญสัปดาห์ต่อไปก็12เมษายนหุ่นพยนต์เข้าก่อนหยุดยาวสงกรานต์กันเลยทีเดียวนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆนะครับที่เราจะได้รับชมกันแม้จะมีเนื้อหาที่ถูกตัดไปบ้างก็ตามสำหรับคนที่ยังไม่ได้รับชมภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะพลาดรอบสื่อไปเหมือนผมนะครับถ้าเราได้ดูจากตัวอย่างแล้วเนี่ยภาพยนตร์แนวนี้เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นมันเท่าไหร่นะครับผมการปลุกหุ่นหรือการเอาคนตายเนี่ยไปเกี่ยวข้องอะไรกับหุ่นแบบนี้ถ้าเราย้อนไปหนังไทยในอดีตนะครับถ้าเป็นเกี่ยวกับแนวนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกคุณไสยปลุกหุ่นเทียนปลุกลงอาคมแนวมันก็จะประมาณพวกคนเล่นของหรือพวกลองของทั้งสองภาคอันนั้นก็จะเป็นเกี่ยวกับคุณไสยนะครับผมการที่เล่นแนวเกี่ยวกับหุ่นผีอะไรอย่างนี้เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีนะครับหรือไม่ก็จะเป็นแนวแบบเรื่องห้องหุ่นไปเลยอันนั้นเป็นหุ่นปั้นขึ้นมาหุ่นพยนต์เนี่ยก็ถือว่าเป็นเนื้อหาที่ถูกสร้างขึ้นมาแบบแปลกใหม่อยู่เหมือนกันนะครับหยิบยกเนื้อหาเกี่ยวกับหุ่นที่เรื่องจริงเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูน่ากลัวขนาดนี้เอามาทำให้มันน่ากลัวยิ่งขึ้นนะครับซึ่งผู้กำกับเรื่องนี้นะครับผมคุณไม้เนี่ยเขาเป็นผู้กำกับพี่นาคตั้งแต่ภาค1ยันภาคที่3นะครับไม่แน่ใจว่าถ้ากระแสหรือว่ารายได้ของภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยดีเราจะได้รับชมภาพยนตร์หุ่นพยนต์ภาค2กันต่อหรือเปล่าอันนี้ถ้าต้องไปดูจริงๆต้องรอลุ้นนะครับว่าจะมีฉาก end credit เพื่อส่งต่อไปภาคต่อไปไหมแต่ก็ไม่รู้ว่าถ้ามีภาคต่อไปจะถูกเลื่อนฉายแบบนี้อีกหรือเปล่านะครับก่อนจากกันไปเดี๋ยวผมจะขอพูดถึงนักแสดงที่ร่วมเล่นในเรื่องนี้นะครับว่าใครเล่นเป็นใครกันบ้างและมี character เป็นแบบไหนนะครับผมคนแรกนะครับพระเอกของเรื่องนะครับผมนั่นคือภูวินตั้งศักดิ์ยืนรับบทเป็นไทม์ชายหนุ่มที่เป็นจุดกำเนิดของเรื่องนะครับเขาได้เดินทางมาที่วัดบนเกาะดอนสิงห์ธรรมเพื่อมาแจ้งพี่ชายเกี่ยวกับข่าวร้ายของการจากไปของพ่อและแม่นะครับหลังจากนั้นเขาก็ได้เจอข่าวลือไม่ดีเกี่ยวกับพี่ชายและต้องพยายามสืบว่ามันจริงหรือไม่จริงกันแน่ว่าพี่ชายของเขานั้นเป็นคนที่สังหารเจ้าอาวาสคนเก่าจนเสียชีวิตไปนักแสดงคนต่อไปอัพภูมิพัฒน์รับบทเป็นเต๊ะอย่างที่ผมได้บอกไปในตอนแรกนะครับเต๊ะเนี่ย character ของเขาในเรื่องนี้เขาเป็นเด็กพิเศษนะครับผมคนต่อไปนิกคุณาทิพย์รับบทเป็นเจด เจดเขาเป็นลูกของอดีตเจ้าอาวาสนะครับที่เสียชีวิตไป ซึ่งจากเรื่องย่อเนี่ยคาดว่าเจดน่าจะเป็นลูกของเจ้าอาวาสคนเก่าที่เขาลือกันว่าพี่ของทางนั้นเป็นคนฆ่านะครับอันนี้จะจริงหรือไม่จริงต้องรอติดตามภาพยนตร์คนต่อไปเอมมี่ทศรรับบทเป็นมีนา มีนาจะเป็นหญิงสาวชาวบ้านนะครับที่เอาหุ่นพยนต์เนี่ยมาบูชาเพราะคิดว่าอาการป่วยของเขาเนี่ยรักษาไม่ได้ชาวบ้านนั้นนับถือหุ่นพยนต์มากจงแนะนำให้เธอนั้นใช้หุ่นพยนต์หลังจากนั้นชีวิตของเธอก็ต้องเจอเรื่องราวสยองขวัญที่ตามมานักแสดงคนต่อไป ฮัสศิวงศ์รับบทเป็นหลวงนาซึ่งหลวงนาจะเป็นพระที่อาวุโสนะครับที่อยู่วัดบนเกาะดอนสิงห์ธรรมแห่งนี้และนับถือหุ่นปั้นพ่อปู่สิงห์ธรรมไม่ต่างจากคนอื่นในหมู่บ้านนะครับนักแสดงคนต่อไปป๊อปสุริยารับบทเป็นผู้ใหญ่บ้านซึ่งในตัวอย่างเนี่ยเราจะเห็นว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาจะจัดการกับคนที่มาลบหลู่พ่อปู่สิงห์ธรรมนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทุกคนบนเกาะแห่งนี้นะครับเขานับถือพ่อปู่สิงห์ธรรมนี่เป็นอย่างมากยกเว้นไทม์ผู้ที่เดินทางเข้ามาใหม่เท่านั้นรวมถึงกลุ่มพระและเณรทุกคนด้วยนะครับที่จะต้องเจอเรื่องราวสยองขวัญไม่ว่าใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อแบบไหนก็ตามนักแสดงที่มารับบทเป็นพระเจมส์ภูมิพัฒน์รับบทเป็นพระก้ายูโรวรัตน์รับบทเป็นเนนอุนกาโตปนวิทย์รับบทเป็นเนนบริสแบงค์พงศกรรับบทเป็นเนนปาแปงแบงค์ณัฐวัฒน์รับบทเป็นเนนคุณเซนจตุรวิทย์รับบทเป็นเนนใจนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของนักแสดงที่ร่วมเล่นในเรื่องนี้นะครับผมแต่ในภาพยนตร์จริงๆเนี่ยยังมีนักแสดงอีกหลายท่านนะครับที่ร่วมเล่นในเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นพระหรือว่าเป็นชาวบ้านนะครับผมยังมีอีกมากมายหุ่นพยนต์จะสยองขวัญแค่ไหนและเนื้อหาที่ถูกตัดไปเนี่ยจะทำให้ความสนุกของภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยลดน้อยลงหรือเปล่าต้องไปร่วมพิสูจน์พร้อมๆกันในวันที่ 12 เมษายนนี้นะครับสำหรับใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรกับภาพยนตร์เรื่องนี้อยากดูหรือไม่อยากไปดูยังไงก็ลองคอมเมนต์แชร์กันดูนะครับเนื้อหาในคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
อยู่จะเคียงคู่เธออย่างนี้ตลอดไป ตราบสิ้นลมหายใจของฉันจะมีเพียงเธอ